นับถอยหลัง 399 วันสู่ AEC วันนี้ ญี่ปุ่นยังเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในประเทศไทย และเมื่อเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ไทยและญี่ปุ่นจะมีการวางแผนทำธุรกิจร่วมกันในการส่งออกสินค้า โดยเฉพาะสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องจักรไปยังอาเซียนครับ
จากข้อมูลของสำนักความร่วมมือการลงทุนต่างประเทศล่าสุดช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนของปีนี้ที่ผ่านมา พบว่ามีบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในไทย คิดเป็นมูลค่ากว่า 109,000 ล้านบาท และคาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 150,000 ล้านบาท ซึ่งในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา มีการบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกับเมืองคาวาซากิในการสร้างศักยภาพอุตสาหกรรมเทคโนโลยีผ่าน 3 กรอบความร่วมมือนอกจากนี้ยังมีการลงนามความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมระหว่างบริษัทของทั้งสองประเทศ ซึ่ง MOU ทั้งสองฉบับนี้จะมีผลในทางปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2557
อย่างตัวอย่างวันนี้ที่สามมิตร ร่วมกับโฟม นั้นก็เป็นผลที่ว่าทำอย่างไรที่เขามีความรู้ ในผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นอนาคต แล้วก็สามมิตรมีศักยภาพเรื่องนี้ ก็มาพูดมาคุยก็นำไปสู่การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นรถยนต์ในอนาคตของประเทศไทย
รถยนต์ดังกล่าวใช้ไฟฟ้า 100% และมีฟังก์ชันลอยน้ำและเคลื่อนไหวบนผิวน้ำได้ ซึ่งเป็นประโยชน์มากหากไทยต้องเผชิญวิกฤตน้ำท่วมอีกครั้ง และมีความเป็นไปได้ที่จะจัดตั้งบริษัทร่วมทุน เพื่อผลิตและพัฒนารถให้เหมาะสมกับตลาดทั้งในและต่างประเทศ และประโยชน์ที่ไทยและญี่ปุ่นได้รับจาก MOU ทั้งสอง คือเกิดความร่วมมือและสร้างความพร้อมไทย ให้รองรับความต้องการของผู้บริโภคในกลุ่มอาเซียน และอาเซียนบวก 3 ที่นำเข้าสินค้าอุตสาหกรรมจำพวกเครื่องจักรและอิเล็กทรอนิกส์จากไทยนอกจากนี้ยังเป็นการรักษาและส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในไทย หากเจ้าของธุรกิจชาวไทยต้องการจะไปลงทุนในเมืองคาวาซากิ ก็สามารถทำได้ โดยขอรับข้อมูลจากหอการค้าไทย และเจ้าของธุรกิจชาวญี่ปุ่นเองก็เช่นกัน
川崎には海外の進出支援をやっている窓口というのがしっかりとありまして、そこに寄せられる相談の中で最も多いのが、今はまだ中国です。しかし2番目にタイへの相談というのは非常に多い。